ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้แอดก็จะพาไปหา 2 ตัวบนล่างเนาะไปกับอีกชุดที่แอดทำไว้ให้ดูว่าเอาไว้เปรียบเทียบแหละเนาะงวดที่ผ่านมาก็เดินต่อนะครับ เข้าที่ 62 บนเนาะ 62 ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel นี่เนาะที่ผลลัพธ์ได้ 5 6 7 8 9 1 2จับคู่วินกันได้ 21 คู่ชุดหนึ่งในนั้นมีบนเข้ามานะครับผมวิธีทำนะครับ คู่ชุดบนล่างไปกลับเนาะใช้หลักพันลบ3ง่ายๆเนาะบางท่านก็อาจจะได้ทำล่วงหน้าไปแล้วเนาะบางท่านก็มีตัวตัดแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่มี เราก็มาดูไปพร้อมกันนะครับผมวิธีทำตามนี้เลยได้เท่าไหร่ก็มีคงที่ 1 ตัวเนาะก็เข้าที่ 2 ตัวบ้างเออไม่ใช่ตัวที่เข้าที่บนบ้าง เข้าที่ล่างบ้าง บางครั้งก็เข้าที่ มันจะบอกว่าบางครั้งเข้าทั้ง 2 ทั้งบนทั้งล่างนะเนาะแล้วก็มีตำแหน่งหนึ่งเนาะที่แอดบอกในคลิปนู้นแหละที่ได้ตรงให้ดู ถ้าเอา8ตัวนะถ้าเอา 8 ตัวเนี่ยเขาก็มาบนล่างบ่อยเนาะหรือไม่ก็จะมาหลัก 10 หรือว่าหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ยของเลขบนก็คือตำแหน่งตรงนี้อย่างงวดนั้นมี 03 เนาะแต่ว่ามันออกแต่มันเข้าที่ล่าง 8 9 นี่เนาะ8 กับ 9 ตรงนี้มี 0 นะนี่นะงวดต่อมาตรงนี้ 2 1 ที่มันเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าเอาตรงนี้มันก็มี 6 เนาะ5 จุดตรงนี้คือ 6 มี 3 6 ด้วยตรงนี้เนาะรวมทั้งงวดที่ผ่านมาเนาะมี 6 2 บน 0 เนี่ยที่มันออกไปมีตรงตำแหน่งตรงนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปนี้นะครับงวดนี้เดี๋ยวแอดจะจับให้ดูด้วยเนาะแต่ก็จะไฮไลท์ไว้ให้มันต่างเพื่อนเผื่อบางท่านอาจจะชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบ บางท่านก็อาจจะชอบแบบตามชุดเดิม บางท่านก็อาจจะลองจับดูซิมันได้คู่ชุดไหนถ้าเราเอาตำแหน่งนี้ด้วยเนาะวันนี้นะครับผมหลักพันคือ2เนาะ2ลบ3ก็คือใช้เป็น12ลบ3เหลือ9 9 1 2 3 0 9 0 1 2 3 5 6เนาะตรงนี้มันบวก2ถ้าสมมุติว่าเราไม่บวกก็จะเป็น4เนาะเดี๋ยวจะไปจับให้ดูทั้ง2แบบนะครับผมเนาะ9 0 1 2 3 4 5 6นะถ้าเกิด8ตัวถ้าเกิดเราไม่นั่นด้วย นี่นะก็คือแบบนี้นะครับผม2ตัวบนล่างไปกลับเนาะจับคู่บินกันถ้าเราเอาสีด้วยนี่แอดแยกออกไปให้ดูแบบชัดๆนะครับผม นะสีนะครับไฮไลท์สีส้มนี่คือ4นะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปนำไปใช้เนาะบวกไว้ดูว่ามันจะมาไหมนะครับผม หรือมาแล้วเผื่อตัวที่ไม่มีในนี้อาจจะมาจับคู่กับสีหรือเปล่าอะไรจะมีประมาณนั้น <laughs> ก็ทำให้ดูเนาะว่าตำแหน่งที่มันเคยมามันจะมาหรือเปล่าในทั้งนั้นเราก็จับคู่ไปหมดก่อนนะเดี๋ยวแอดจะแยกให้ ก็จะได้อยู่ที่ 90 91 92 93 94 95 96 01 02 03 04 05 06 12 13 14 15 16 23 24 25 26 34 35 36 45 46 และ 56 ถ้าไม่นับรวมกับสีส้มๆที่เป็นเลข4นี้ก็จะ21ชุดไปกลับเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะมี 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 5 4 6 นะที่เป็น ตรงนี้นะที่เป็นเลข4นี้ถ้าเราไม่เอาแบบเดิมถ้าทำแบบนี้มันตาลาย แล้วก็แอดได้ย้ายออกมาแยกออกมาให้ดูแล้วนี่นะนี่คือแบบเดิม ที่ใช้7ตัวก็คือ 9 0 1 2 3 5 6นะไม่มี4นะก็จะได้ตามนี้21 คู่ชุดเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ แล้วทีนี้ พอมันได้ตามนี้แล้ว เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเอาเลขบนเอาชุดบนที่ทำได้เนาะเป็น2ตัวบนตรงที่ได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่ได้จับคู่ชุดไว้เป็น2ตัวบนตรง ที่ได้ทำไว้ในนี้เป็น 5 5 25 คู่ชุด มีคู่ชุดไหนบ้างที่มันตรงกันนะครับผม ทีนี้แอดก็ได้ชนไว้ให้เรียบร้อยแล้วแอดก็ได้เอาแต้มรวมมาตัดด้วยเนาะแต้มรวมแอดเอาไปแค่ เอา5ตัว5ตัว 4 5 8 1 3เอาไปหมดเลยทั้งเด่นทั้งรองนะ แต่ทีนี้ที่มันชนกันแล้วก็มันชนแต้ม ตรงนี้นะแอดก็เลยได้แยกออกมาแล้วนะครับผม ทั้งหมดในนี้21คู่ชุดมีคู่ชุดไหนบ้างที่มันตรงกันกับ2ตัวบนตรงทั้งบนทั้งล่างแอดแยกออกมาไว้ตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะมี92นะอันนี้ นี่คือบนนะคู่ชุดบน ก็จะมี92 95 96 01 03 05 12 13 23 26 35และ56อันนี้ยังเป็นไปกลับอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่า คู่ชุดไหนที่มัน ไปตรงกันกับตรงนี้ก็มันด้วยความบังเอิญที่เราจับคู่นะอย่าง1 2นี้นะครับ1 2นี่มันมีตรงกันอยู่แต่ว่า2 3 2 3นี่วันนี้เป็น3 2นะเพราะเดี๋ยวเราค่อยจับเป็นตัวตรงอีกทีหนึ่งแต่ดูก่อนว่าอันไหนที่มันตรงกันชนกันเนาะ แล้วทีนี้ที่มันชนแต้มเนาะ แอดก็เลยเอาที่มันชนแต้มมาไว้เรียบร้อยแล้วก็คือพวกนี้แหละนะครับผม ก็คือที่มันแยกออกมาเมื่อสักครู่นี้เนาะก็คือพวกนี้ 92 95ที่มันชนแต้มเนาะ 92 95 96นี่อันนี้1แต้มนี่4แต้มนี่5แต้ม0 1แต้ม ประมาณนี้นะครับผมแล้วทีนี้ ตัวไหนที่มันชนกันนะเมื่อสักครู่นี้เป็นเอา จากชนแต้มแล้วแยกออกมานะเมื่อสักครู่นี้ที่มันเป็น1 2 3 4 13 4 12 คู่ชุดนี้นะครับ12 ชุดนี้ คือ มันชนแต้มนะที่มันชนแต้มจากตรงนี้ เอาชนแต้มที่ชนแต้มแยกออกมาไว้ตรงนี้นะ ได้12 คู่ชุด แล้วทีนี้คู่ชุดไหนที่มันตรงกันบ้างทีนี้นะครับผม ก็จะมีเดี๋ยวแอดไล่มานี้นะครับผมแอดก็เลยได้แยกออกมาแล้วว่าตัวไหนที่มันตรงกันเนาะ02 0 02 04 00 06 02 04 00 06 ไม่มีในนี้นะครับผมเนาะ08 42 44 ไม่มีในนี้นะแอดทำเรียบร้อยแล้วที่มันตรงกันเนาะจะได้ไม่ต้องไล่ที่ตาลายนะครับ ที่มันชนกันจาก12คู่ชุดที่ตรงกันกับอยู่ในนี้มันมีแค่01นะครับผมที่แอดได้ mark จุดไว้นี้นะครับ01อันนี้เป็น10นะ03ก็คือตรงนี้เป็น30 12ก็คือเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้นี่12 23ก็คือตรงนี้ นะ นอกนั้น ไม่ชนกัน นะ12คู่ชุดชนกันกับ55 25คู่ชุดตรงนี้มีแค่01 03 12และ23นะแล้วทำไมไฮไลท์ตรงนี้คืออะไรนะครับผมก็คือ แอดได้เอา เลขเด่นบน ที่มันชน2สูตรเนาะ มันได้7 9 0 1 2ชุดนี้ได้7กับ2ชนกันที่7กับ2แอดเลยเอา7กับ2มาตัดนะ ในนี้นะมันชนกัน4คู่ชุดใช่ไหม แต่ทีนี้ที่มันชนกับ72มันจะมีแค่2คู่ชุดที่มี2ตรงนี้มันมี2ก็จริงแต่มันไม่ได้ตรงกันในชุดตอนแรกนะเอาเฉพาะที่มันชนกันมาแล้วก็มีแค่12และ23นะ จาก12คู่ชุดที่แยกออกมานะเป็นเหลือ4คู่ชุด เอาเลขเด่นมาตัด <coughs> โทษทีครับเหลือ <coughs> 2คู่ชุด ก็คือ1 2 2 1 2 3 3 2นะครับผมนะ แล้วทีนี้ <coughs> โทษทีครับอันนี้คือบนแล้วนะบนแล้ว ล่างทำเหมือนกันนะครับผม อันนี้คือแยกออกมาจากชนแต้ม นะ ทั้งหมดนี้ถ้าสมมุติว่ามันมาล่างอันไหนที่มันชนแต้มล่าง แอดเอาแต้มล่าง1 4 5 8มันก็เลขก็เลยคล้ายกันกับตรงนี้เพราะอะไรเลขล่างมันมี4 5 8 1อันนี้1 4 5 8แต้มล่างแต้มบนมันคล้ายกันแค่ตรงล่างมันไม่มี3มันก็เลยได้ตามนี้นะครับ92 95 96 1 0 1 0 5 1 3 2 3 2 6 3 5และ56ที่มันชนแต้มนะครับผมนะแล้วทีนี้ ก็จะเห็นได้ว่าทำไม ที่มัน ชนแต้มแล้วก็ที่มันมีในนี้นะ ที่มันชนกันกับ2ตัวล่างตรงนี้เนาะ แอดก็เลยได้จุดไว้ mark ไว้ ก็จะมี 92มี92 95ที่มันชนกันเนาะ92 95แล้วก็05 23 35ที่มันชนกันนะครับนะ นี่นะ นี่32 05 92 1 2 3 4 5คู่ชุดนะครับผม5คู่ชุด แล้วทีนี้เหมือนกันนะครับผมก็เอา เลขเด่นล่าง ที่ได้ทำกันชนกัน6สูตร มันเด่นอยู่ที่3แล้วก็5รอง2 7 9รองคือ8เอาตัวกันที่มันติดดับล่างทุกหลักแอดก็เลยไม่ให้ ก็เลยเอา3กับ5ที่มันชน5สูตรนี้ที่มันชนใกล้เคียงกับ6นี่แหละแต่มันไม่ติดดับเอามาเป็นเด่นสุดนะนอกนั้นมันเป็นรองสีส้มๆนี่คือรอง3กับ5เอามาตัดตรงนี้ชนกับตรงนี้นะ จาก10คู่ชุดนะอันนี้ไม่ได้10ชุดเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้12อันนี้10จาก10คู่ชุดเอาเด่นล่าง3กับ5มาชน แล้วก็เอาที่มันชน กับแต้มรวมแล้วก็ได้ ชนกับตัวที่มันได้ชนกับ2ตัวล่างตรงมันก็จะมีอยู่แค่ 95เนาะมี5เนาะ05มี5 23มี3และ35นะครับผมเนาะ4คู่ชุดนะบนชนที่2แต่ตรงกันที่4ชนที่2กับตัวเด่น ล่างชน5แต่ทีนี้ตรงกับตัวเด่นมี4คู่ชุด95 05 23และ35นะครับผมเป็นไปกลับนะ นี่แหละนะครับผมถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับผมไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปอันนี้แอดแยกไว้ให้นะครับผมในงวดที่ผ่านมาแอดทำให้ดูแบบนี้เฉยๆนะไว้ให้เปรียบเทียบ เฉยๆแอดไม่ได้แยกให้นะครับผมนะ แอดไม่ได้แยกให้แต่ก็คือทำไว้เปรียบเทียบเฉยๆแต่งวดนี้นะครับ ทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับทั้งถ้ามี4เนาะ 4ตำแหน่งนี้ย้อนนิดนึงนะ4ตำแหน่งตรงนี้ ตรงนี้เนาะถ้ามันมาก็จับไว้ให้ดูนะครับผมเนาะ แต่ถ้าไม่มาก็ทำมาหรือไม่มาก็ช่างก็ทำแบบเดิมคือทำ2แบบก็คือได้ดังนี้แบบแรกมีเลข4ด้วยก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าไม่เอาเลข4ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วทีนี้ก็เอาบนล่างมาแยกออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ตามนี้ นะครับผมนะ ชอบก็ค่อยนำไปใช้ไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผมก็คือชนแต้มด้วยนะชนแต้มบนอันนี้ก็ชนแต้มล่างแล้วก็คู่ชุดไหนที่มันตรงกับคู่ชุดบนคู่ชุดไหนที่ตรงกับคู่ชุดล่างแล้วก็ชนกับคู่ ไหนที่มันชนกับเลขเด่นบนเลขเด่นล่างแอดมาร์กไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะ ก็มี01 03ที่ตรงกัน12 23ที่ตรงกันชนเลขเด่นเด่นบนก็มีแค่12และ23ล่างก็9 5 0 5 2 3 3 5ตามนี้ก็แล้วกันนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมซื้อหวยตัวไหนตัวใดก็ให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันเนาะเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ